พ่อใหญ่ขุดดินให้หน้าอีก เมื่อวานเพิ่นขุดอยู่พุ่น พาไปเบิ่ง ดังวีวีอยู่น้ำก็ได้พันได้ไหล จ้านี่เมื่อวานเราขุดอยู่นี่นี่ เป็นอาลาดแล้ว เมื่อวานขุดอยู่นี่ ขุดลงตั้งลึก เก่งคักขนาดพ่อใหญ่อันนี้ เอาเทิงบักจอบเอาเทิงอีปิก แมคโครมือถือเพิ่น ขุดแล้ว ขุดลงเลิกเติบ สิสูบน้ำในหนองแล้วขึ้นมาใส่ อู้น้ำในหนองสิสูบขึ้นมาใส่ สูบน้ำในหนองขึ้นมาใส่ เพิ่นว่าสิขุดอีกอยู่เด้นี่อันนี้ อันนี้ก็ถือว่าเลิกเติบอยู่ สิขุดลงอีกให้มันถ่วมหัวเลย เอาอ่างนี่เอาไว้เป็นหมองเก็บน้ำ เฮ็ดเวียกมาลอกปอกแป๊กตามประสาผู้เฒ่า ไว้เกษียณออกมาอยู่สวนจ้ะ เฮ็ดน้ำหอมน้ำเงาไปเมื่อยก็พัก ความสุขของเพิ่น ความสุขวัยเกษียณ สิเฮ็ดไร่นา หม้องนี้สิเฮ็ดไร่นา สิปลูกข้าว เพิ่นขุด เป็นรูปเป็นร่างไว้แล้วบัดนี้ก็ นำเก็บขุดดินขึ้น ก็เหลือหลายอยู่พุ่น วันได้ขุดเพิ่นสิเอามุมนั้นก่อน เสาปูนก็สิเอาออกเอาขึ้น ตะกี้เฮ็ดเป็นสวนผักตรงนี้ เพิ่นเอาเป็นเสาปูนเพิ่นเอาลงไปตั้ง กระถาง ปลูกหอมปลูก ใบแมงลักปลูกต้นหอมปลูกสะระแหน่บัดนี้เพิ่นสิเอาขึ้น เพิ่นสิ เคลียร์ตรงนี้เฮ็ดไร่นาจ้า ความสุขของผู้เฒ่าวัยเกษียณเฮ็ดสิล่ะปอกปอกแป๊กๆไป แต่ละมื้อแต่ละเดย์ เหนื่อยก็พัก เหนื่อยก็พักหนักก็ว่างเศร้ามีแห้งแล้วก็มาเฮ็ดดะต่อ หดผักให้เราแล้ว ผักก็หดให้แล้ว ผักทั้งนั้นหดแล้วแล้วสิหดแถวนี้ใหม่อีก หดผักแล้วแล้วกลับขึ้นมาเบิ่งพ่อใหญ่แล้วขุดดินต่อ เหลืออีกหลายอยู่จ้าคน ขุดไปเรื่อยๆขุดน้ำมือละหน่อย เดี๋ยวถ้าเพิ่นขุด แต่งงามๆแล้วก็สิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งอีกจ้า ทางนี้ก็แม่นแนวกิน อุ่นหนึ่งปลา ใส่ดอก กะหล่ำดอก เฮ็ดแนวกินไว้ถ่าแล้วแล้วจักหน่อยเพิ่นก็สิกินข้าว กะหล่ำหนึ่งกะหล่ำดอกใส่ปลา เมื่อคืนนี่กะหนึ่ง ปลามันเหลือหลาย เหลือไว้มาอันหนึ่งกินยามมื้อเช้าอีก ไม้อันนี้ตั้งเอามารัดดินไว้บ่พ่อ ไม้ฟืนขอนนี่
อืมอืม
ไปหา พาข้าวสู่เพิ่นกินก่อนจ้า นึ่งปลาก็สุกแล้วผักก็เปื่อยแล้ว หาพาข้าวสู่เพิ่นกินก่อน ชีวิตอยู่ทงอยู่สวนบรรยากาศอยู่สวนจ้า เกษียณแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ สวนพี้ล่ะ เฮ็ดไปม่วนไปเฮ็ดเอาความสุข บ่ได้หวังว่าสิเฮ็ด เอาร่ำเอารวยดอกเฮ็ดเอาความสุข เฮ็ดเอาความสุขไปแต่ละมื้อบรรยากาศ กินบรรยากาศ แต่ละมื้อละเดไป ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย วัยเกษียณ ตื่นขึ้นมาก็พากันต้มน้ำกินน้ำร้อนน้ำอุ่นกินกาแฟกัน แล้วก็รดผักรดหญ้าไปจ้า ใช้ชีวิตแบบสบายสบายแบบบ้านบ้าน